สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันวิจารณ์บอลนะครับวันนี้มาพูดถึงศึก เจ ทู ญี่ปุ่นนะครับกับสองหนุ่ม เจ ทู จากประเทศไทยสุภโชคสารชาติและก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับวันนี้มีแมตช์การลงเล่นของนักเตะไทยในต่างแดนของเราด้วยเราไปเรื่องกันที่เรื่องของสุภโชคสารชาติครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่งครับตอนนี้สองแมตช์ของโชคน่าจะไม่ใช่ละตอนนี้นะครับหายไปจากรายชื่อของคอนซาโดเลซัปโปโรสองเกมเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นภายใต้การนำทัพของไดกิอิวามาสะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับนัดที่แล้วเราเข้าใจกันว่าสุภโชคได้รับอาการบาดเจ็บแต่จริงๆมีการเปิดเผยออกมาว่าเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพียงแต่ว่าทีมต้องการสภาพร่างกายที่สดที่สุดนะครับต้องการ rotation ให้นักเตะมีความพร้อมความฟิตพอมานัดนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะสุภโชคเนี่ยได้ลงภาพฝึกซ้อมบนเพจของซัปโปโรนะครับว่าเขามีการวิ่งที่แข็งขันการเตะลูกนิ่งนะฮะมุ่งมั่นตั้งใจเป็นยิ่งแต่เหตุการณ์ใดเล่าที่ทำให้สุภโชคหายไปจากรายชื่อของคอนซาโดเลซัปโปโรโดยปริยายเลยซึ่งวันนี้ซัปโปโรนะครับใส่ชื่อผู้เล่นตัวจริงนำโดยแนวหน้าอย่างบากาโยโก้และก็คิมกุนฮีนะฮะนี่มีการเปลี่ยนแปลงตรงแดนหน้าด้วยคิมกุนฮีเพิ่มเข้ามาแล้วก็อาโอกิทาคามิเนะรวมไปถึงอาราโนะนะครับลงพร้อมเพรียงกันพร้อมกับคอนโดนะถือว่าค่อนข้างแน่นตัวสำรองก็มีกองหน้าอย่างจอร์ดี้ซานเชสคัตสึยุกิทานากะนี่เป็นเรื่องที่น่าจับตามองของคอนซาโดเลซัปโปโรครับว่าหรือว่าสุภโชคจะหลุดไปจาก squad ทีมแล้วจริงๆนะแต่ผมว่าอาการแบบนี้คงไม่น่าจะหลุดยาวเกี่ยวกับร่างกายที่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้ต้องรอเขาออกมาพิสูจน์เปิดเผยนะครับแต่ภายใต้การไม่มีสุภโชคสารชาติคอนซาโดเลซัปโปโรก็เอาตัวรอดได้ในเกมนี้นะครับพวกเขาเอาชนะคู่แข่งอย่างยามากาตะได้ถึงบ้านนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ยามากาตะก็เป็นทีมที่อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนนะซัปโปโรก็ถีบขึ้นไปนะชนะ หนึ่งศูนย์ โดยประตูที่ได้เนี่ยมาจากการยิงของบากาโยโก้นั่นแหละทำให้ทีมถีบตัวเองขึ้นมาได้นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนมีลุ้นขึ้นมาในทันทีครับเพราะว่าดูจากอันดับสองเนี่ยห่างจากซัปโปโรอยู่เก้าแต้มหากซัปโปโรเก็บสถิติชนะไปเรื่อยๆมีโอกาสสูงที่จะทะยานขึ้นไปสู่หัวตารางได้เอาจริงซัปโปโรเนี่ยชนะได้เทียบเท่าทีมอันดับสี่แล้วนะเพียงแต่ว่าไปแพ้เยอะไปหน่อยแพ้ตั้งเจ็ดเกมนะครับไม่ค่อยมีเสมอไม่ชนะก็แพ้ไปเลยดูครับว่าจะกลับสู่พื้นที่ในการลุ้นเลื่อนชั้นได้หรือเปล่าเกมการต่อสู้ของ เจ ทู นั้นลุยกันยาวๆแต่สุภโชคสารชาติเกมหน้าถ้าไม่มีชื่ออีกอาการชักหน้าเป็นห่วงในกรณีต่อมาครับเป็นกรณีของเอกนิษฐ์ปัญญาครับกลับกันโดยสิ้นเชิงครับปกติเนี่ยหัวข้อใหญ่ต้องเป็นหัวข้อของสุภโชคแต่วันนี้หัวข้อใหญ่กลับกลายเป็นหัวข้อของเอกนิษฐ์ปัญญาหลังจากที่เขาหายไปจากรายชื่อในรอบหลายเกมนะครับของเอฮิเมะไม่มีโอกาสในการลงเล่นเลยเกมนี้พวกเขาส่งชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาครับลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงโดยเอกนิษฐ์นั้นยืนหน้าคู่กับมุราคามินะครับในแดนหน้าเลยและก็ประสานกับคูโบต้าพร้อมกับซาโตเรียกว่าการจะเอาชนะใจ กุนซืออย่างคิโยทากะฮิชิมารุนั้นไม่ใช่งานง่ายซะทีเดียวนะครับแต่นั่นแหละมันเป็นสถานการณ์ที่บีบให้แกต้องทำการเปลี่ยนแปลงระบบทีมเช่นเดียวกันเพราะว่าเอฮิเมะเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีล่าสุดก็แพ้ให้กับฟูจิเอดะมา สี่ต่อสอง นะกว่าจะชนะได้แต่ละเกมลากเลือดฮะจนรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนฮะชนะเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นจากการลงเล่นสิบสามนัดฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงในทุกๆนัดจะช่วยให้เขาเฟ้นหานักเตะที่ฝีเท้าดีมาช่วยทีมให้พบการเปลี่ยนแปลงจนได้แต่วันนี้เป็นเรื่องน่าแปลกใจที่เอกนิษฐ์เนี่ยยืนค้ำหน้าคู่นะยืนสูงมากซึ่งถามว่าโอกาสจะได้บอลมันง่ายขนาดนั้นหรอบอกเลยว่าลำบากยากแค้นเพราะฝ่ายที่บุกคือฝ่ายของวีวาเรนนางาซากิอยู่หัวตารางอยู่แล้วอันดับที่แปดกับอันดับที่ยี่สิบนะความห่างมีเยอะวีวาเรนเปิดเกมตั้งแต่แรกนะครับนวดซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีโดยเฉพาะในจังหวะลูกเปิดด้านข้างเปิดด้านข้างของวีวาเรนนางาซากิจะเป็นการเปิดที่อันตรายมากเข้าหัวแทบทุกดอกแนวรับของเอฮิเมะทัดทานกับตัวรุกต่างชาติของวีวาเรนไม่ได้นะครับจุนมากิเลเม่หรือว่าเดอะเคซุดพวกนี้ประสบการณ์ดีกว่าตัวญี่ปุ่นทีมเอฮิเมะเนี่ยญี่ปุ่นทั้งหมดมีเกาหลีหนึ่งคนปาคยอนวูแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาเท่านั้นเองจากไทยนะฮะนอกนั้นญี่ปุ่นเพียบนะการต่อสู้ในแดนกลางไม่ต้องพูดถึงบอลจากกลางไปหน้าของเอฮิเมะไม่มีให้เห็นเลยเอกนิษฐ์ต้องอาศัยจังหวะที่ได้บอลเนี่ยจากความผิดพลาดนะครับแต่เผอิญว่าวันนี้ผังมันแตกโดนโยนรัวๆนะทั้งซ้ายทั้งขวาผังดันแตกจังหวะผังแตกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบีวาเรนมาดุจริงๆนะเปิดซ้ายเปิดขวาไม่พอมีลูกยิงไกลให้เห็นบ่อยๆทักทายบ่อยๆนะซึ่งเขาจะหาจังหวะที่เขาถนัดถนีได้บ่อยเพราะว่าการประกบห่างนะครับหลายครั้งประกบห่างช็อตขึ้นนำฮะเอฮิเมะระวังตัวนะไปกองกันอยู่ในกรอบเพราะรู้อยู่แล้วว่าเอาแนวรุกต่างชาติของคู่แข่งยากโดดไม่ถึงแต่ลูกนี้โดนเล่นลูกสูตรนะฮะจ่ายเข้ามาตรงกลางดูครับโล่งๆเลยไม่มีใครประกบครับแกเล็งแปรด้วยซ้ายนั่นแหละแล้วบอลพุ่งไปตรงๆครับแต่บอลมันเร็วก็เลยเข้าประตูไปหนึ่งประตูศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดนะลูกนี้ก็ต้องชมทางด้านของมัตสึโมโตะด้วยที่เล่นฉลาดนะอายุน้อยนะแค่ยี่สิบสองปีแต่ว่าเขาไม่มีความกดดันใดๆเลยนะวิ่งเข้ามาระยะมันค่อนข้างห่างไงแกก็เลยเล็งแปรไปที่มุมนั้นประตูยืนนิ่งเลยนี่คือความผิดพลาดของเอฮิเมะที่เสียประตูก่อนเพราะลำพังแล้วการจะตอบโต้นะมันเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากต้องอาศัยจังหวะบอลยาวเพื่อให้กองหน้าเก็บเอาอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ไล่ตัดเอาซึ่งกว่าเอกนิษฐ์ปัญญาของเราจะโผล่เนี่ยปรากฏว่ามาโผล่ในนาทีที่ยี่สิบหกตรงนี้นะคือการไปแย่งบอลคล้องบอลหนีตัวต่างชาติอย่างมาเตอุสเดอะเคซุสแล้วมาเตอุสก็เหวี่ยงเข้าสุดแรงนะครับลงไปนอนกองเลยคือบางเหลี่ยมดีนะฮะแต่ว่าเดอะเกซุสไม่ยอมเสียเหลี่ยมให้กับเด็กไทยคนนี้ข้ามาจากบราซิลจะมาแย้มเขาได้ไงฮะจับเหวี่ยงเลยนะนั่นก็คือการเรียกฟาวล์ของเอกนิษฐ์ปัญญาครั้งแรกคือหลังจากนั้นน่ะเอกนิษฐ์ก็มีโอกาสมากขึ้นนะจังหวะนี้นิดเดียวครับเอกนิษฐ์พุ่งหนีตำแหน่งของเกมรับไปแล้วเพื่อนดีดมาให้กับเอกนิษฐ์หลุดเดียวๆไปแปรเน้นๆลูกนี้ถ้าเอกนิษฐ์ไม่ล้ำหน้า แล้วยิงไม่เข้าแบบนี้มีหวังโดนเคกบาลแข็งๆเลยนะอาจจะโดน drop อีกแต่เผอิญว่าลูกนี้มันล้ำหน้าฉีกหนีกองหลังนะฮะแล้วพยายามสร้างสรรค์โอกาสแม้มันจะล้ำหน้าก็ตามยิงเน้นๆแต่ติดเซฟนะก็ไม่เข้าอยู่ดีนะฮะแต่ดีที่ล้ำหน้าก็เลยไม่โดนจับจ้องเป็นพิเศษสักเท่าไหร่ยิงไปติดตัวเขาเออกับอีกหนึ่งจังหวะนาทีสามสิบเจ็ดมาจ่อๆลูกนี้เอกนิษฐ์ก็ไปพิงบอลเองในกรอบแล้วถ่ายออกให้เพื่อนนะครับก่อนที่เพื่อนจะเปิดเข้ามาเผอิญว่ากองหลังของคู่แข่งโหม่งไม่โดนบอลตกเข้าหัวเอกนิษฐ์ปัญญาโดยที่ไม่ได้ตั้งหลักตั้งการถ้าตั้งหัวรอโหม่งเกรงจ่าจ่าจังๆงานนี้เอกนิษฐ์มีการใส่สกอร์อย่างจริงแท้แน่นอนแต่ว่าดันเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาที่เสด็จมารับบอลลูกนี้โหม่งเบียดเสาออกไปนิดเดียวเกือบได้แจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะเจริญศักดิ์แจ้งเกิดไปแล้วแต่ว่าเอกนิษฐ์รอโอกาสอยู่นะโหม่งคือเบียดเสาอะมันประชิดหัวแล้วนะครับไม่คิดว่าบอลจะมาถึงเจ้าตัวเหมือนกันนอกจากนั้นหน้าที่ของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับยังมีบทบาทค่อนข้างมากก็คือเรื่องของการเตะมุมเตะฟรีคิกต่างๆนะลูกนี้เตะมุมเข้ามาก็โค้งเข้าหาประตูแต่ว่าโหม่งเคลียร์เบียดออกไปนะก็เลยทำให้คู่แข่งไม่เสียประตูนะครับแต่นั่นแหละโอกาสจะครึ่งแรกนะฮะครั้งเดียวนะน่าจะมาจากจังหวะโหม่งของเอกนิษฐ์นั่นแหละเบียดเสาออกไปนั่นแหละนะครับนอกนั้นเกมสร้างจากกลางไปหน้าแทบจะหาได้ยากลำบากมากๆโค้ชก็ให้โอกาสกับเอกนิษฐ์ปัญญานะฮะราวห้าสิบแปดนาทีถือว่านานพอสมควรเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยโอกาสที่ได้บอลไม่มีอืมแล้วเล่นลำบากด้วยเพราะว่าไปยืนสูงนะครับพอเปลี่ยนเอกนิษฐ์ออกเนี่ยก็เอากองหน้าสายอาชีพนะฮะกองหน้ามืออาชีพอย่างเบนดันแคนที่มีความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเข้ามานะครับนักเตะจากออสซี่ก็ได้เรื่องของลูกใหญ่ที่จะเล่นกลางอากาศมากขึ้นก็ได้มีโอกาสเปิดมากขึ้นนะฮะเพราะว่าคันจะเปิดให้เอกนิษฐ์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโหม่งยังไงนะลูกนั้นน่ะได้โหม่งถือว่าเป็นบุญมากเลยนะเพราะว่าไม่ใช่สายโหม่งอยู่แล้วไงพอเบนลงมานะทีมก็เปิดเข้าใส่ทันทีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเบนโถมไปก่อนนะฮะแต่คนที่โหม่งคือกองหน้าคู่เอกนิษฐ์นั่นแหละคือมารุคามิแกก็ไม่ได้สูงอะไรนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต่จังหวะเนี่ยเข้าทางพอดีเหมือนตอนที่เอกนิษฐ์ได้โอกาสครึ่งแรกนั่นแหละแต่คนคนนี้เฉียบกว่านะฮะอยู่ใกล้จุดจบสกอร์มากกว่าโขกตุงตะข่ายเข้าไปตีเสมอให้กับเอฮิเมะเฉยทั้งที่โอกาสมีน้อยครับนาทีที่หกสิบเอ็ดกลายเป็นตีเสมอนะคิดดูเบนลงไปห้าสิบแปด หกสิบเอ็ดยิงได้แล้วหลังจากเปลี่ยนเอกนิษฐ์ออกโคตรสวยเลยเอกนิษฐ์ก่อนที่ทีมจะยื้อด้วยสกอร์นั้นยาวๆนะฮะแล้วเกมดันแน่นเออโดนโยนก็ไม่กระดิกแล้วทีนี้เรียกว่าขันจนเข้าที่ยันเสมอคู่แข่งอย่างนางาซากิไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้เก็บผลเสมอที่สำคัญนะเป็นการเสมอนัดที่ห้าละยังจมบ๊วยอยู่แต่มีโอกาสพลิกกลับมานะฮะดูความห่างห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ห้าแต้มต้องหาจังหวะชนะสักนัดแล้วล่ะเอฮิเมะแต่ว่าไม่เป็นเรื่องดีนะเอกนิษฐ์ลงแล้วทำไม่ได้แต่พอเปลี่ยนออกทีมยิงได้ทันทีนะครับแต่ยังว่าละองค์ประกอบก็คือเกมไม่สามารถสร้างจากหลังไปหน้าได้กลางไปหน้าก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะก็มีลูกโยนลูกนั้นที่เข้าแก๊ปเข้าจังหวะพอดีแล้วแต่ว่าเป็นเพื่อนอย่างมารุคามิทำสกอร์ได้นั่นเองซึ่งเป็นหน้าคู่กับเอกนิษฐ์นะนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันฮะหนึ่งหนึ่งของคู่นี้ส่วนสุภโชคก็ต้องเป็นกำลังใจให้มากๆดูว่าจะกลับมาได้นัดไหนวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า